กล่องอะไร
ทำอะไรครับ
โรยไข่ต้นไม้ครับ
มันช่วยอะไรครับ
น้องกัปตันครับ
แล้วบางทีโรยมันก็จะไล่มดไล่ไล่
มันมันช่วยอะไรครับไข่อ่ะ
โรยไข่ไม่ให้หอยทากนะครับ
มัน
งามแท้นะหมอนเอ้ย
ตึกสูงมันจะมีหอยทากด้วยเหรอครับ
ลูกมันดิ
อืม
มีดำด้วยนะกำลังดำก็มี
มันก็มาจากท่อระบายน้ำครับ
กำลัง
อ๋อครับ
ไอไอไอกำลังยังไอนี่ไงกำลังยังงอมแต่ยังไม่ดำเยอะ
บ้านเป็นหลังเขาก็ทำเหมือนกันครับ
เอาน้ำตาลโรย
อืม
เอาเอาเอาน้ำตาลมาโรยค่ะ
พันโลมครับพักเหมือนกัน
ไม่เอาสูตรอะไรมาเนี่ย
เขา ยอดออนเขามีแข็งแรง
ค่อยๆครับ
เออเขาเอาน้ำตาลมาโรย
เอา
ตรงโคนมัน เออ
อุ้ยอุ้ย
รากมันกินอะไร
มันปลิวแล้วนะครับ
สารจากน้ำใช่ไหม
อืม มันมันลึก
มันก็กินจากนั้นน่ะขนาดละมุดลำไยก็ยังเอาไปโรยเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังลูก
เออต้นลำไยต้นลิ้นจี่น่ะเขายังเอาไปโรยเลย เวลานั่นน่ะเขาไอเนี่ยมันติดลูกติดอะไรใช่ป่ะเขาก็เอาไปโรย เพื่อให้มันดูดสารจะได้หวานไงเขาไม่โรยเฉพาะมะนาว
ครับ
เสร็จหรือยังครับ
จะได้หวาน
เสร็จแล้วเหรอครับหันมาบ๊ายบายแล้ว
ไปก็ไป
เปรี้ยวอย่างเดียวใช่ไหม เออไม่ต้องไปโรยใช่ไหม
ยังไม่จบนะครับ
เดี๋ยวมันหวานใช่ไหมเดี๋ยวมะนาวหวาน
แต่ก็ต้อง
เดี๋ยวมะนาวหวานเลยยุ่งเลยมะนาวหวาน
บ๊ายบายครับ